อ่ะลงดิ
5 4 3
อ่ะกลับมาเจอกันอีกแล้ว
อ๋ออันนี้นะคุณ
ครับผมสวัสดีครับ
กี่เรื่องแล้วคะตอนนี้
สวัสดีครับ อันนู้นนะ
ครับ
โอเค
ปีนี้คือเจอกันหลายเรื่องมาก
ปีนี้หลายเรื่องครับหลายเรื่องดีแล้วครับที่ได้เจอกันที่เจอกันได้ก็คือเรามีงาน
อืม อืม
ถ้าไม่เจอคือไม่มีงานแล้วครับมันจะไม่ดีเท่าไหร่
นะ
เออ
อย่างปีนี้กี่เรื่องแล้วคะที่มาเจอกันที่ได้เล่นด้วยกันอ่ะ
ประมาณ3เรื่องเนาะ
อืม
ปีนี้เหรอ
ใหญ่ๆเลย เอ้ยปีนี้2วะ
ปีนี้สองเรื่อง
ปีนี้ 2เรื่องครับผม
ใช่ครับก็มีต้นปีบ้านไทรมองครับแล้วก็มีเรื่องนี้ครับผม
ครับ เจอกันกลางปีหน้าครับเรื่องนี้
อืมแฟนๆคงหายคิดถึงกันใช่ไหม
ใช่ฮะ ครับผม
ใช่ครับผม
เออ
คนที่รอเนี่ยก็เยอะนะครับก็หวังว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้มีแต่ความสุขนะครับแล้วก็มีแต่ความสนุกนะครับในการดูซีรีส์เรื่องนี้
ครับผม
อย่างเรื่องนี้กลับมาเจอกันมันจะมีความใหม่หรือความแปลกจากเรื่องที่ผ่านมายังไงบ้างครับ
แน่นอนครับมีความใหม่ในเรื่องของ character ครับผมแล้วก็ด้วยเนื้อเรื่องความเป็นแฟนตาซีที่เราไม่เคยเล่นเป็นแฟนตาซีมาก่อนเลย
ครับ
acting อะไรเปลี่ยนไปแน่นอนครับเรื่องนี้
ใช่ครับ
เพราะว่าโดนจับ ปรับใหม่หมดทุกอย่างเลยทั้งเราสองคนใช่
อืม
ครับผม
แต่ละคุณรับบทเป็นอะไรบ้างครับ
ครับผมส่วนตัวหลงครับหลงรับบทเป็นแพทริกครับเป็นเจ้าของบาร์ลับแห่งหนึ่งครับ
ครับผม
แฟรงค์
ผมนะครับรับบทเป็นภูมิกับเพียวครับ
อ่าฮะ
ภูมิก็จะเป็นแวมไพร์ครับเพียวก็จะเป็นร่างคู่ขนานของภูมิที่อยู่บนโลกมนุษย์
สอง character มันยากไหมคะสำหรับตัวแฟรงค์เองตรงนี้
ยากยากครับเพราะว่า ทั้งสองตัวละครเนี่ย character ค่อนข้างต่างกันมากๆเลยครับ ภูมิก็จะเป็น หนุ่มที่ค่อนข้างขี้เล่นแล้วก็มีความเจ้าชู้มีความเจ้าเล่ห์ส่วนเพียวเนี่ยเพียวเขาก็จะมีความตะมุตะมิน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็จะมีความแบบว่าค่อนข้างต่างกันเยอะเลยก็เราก็ทำการเวิร์กช็อปกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ
อืมตัวหลงเองจะต้องนิ่งขึ้นกว่าที่ผ่านมาใช่ไหมคุณ
ใช่
ใช่ครับผมด้วยการปรับ
หลง อืม
look ปรับ character ใหม่ทุกอย่าง
อืม
ก็ค่อนข้างยากแหละเราติดเล่นอ่ะเราไป
เออ
way ติดเล่นไง
อืม
คือ ส่วนตัวหลงอะเวลาเจอแฟนคลับใช่ไหมเราก็อยากแบบว่า อยาก keep หล่อนะแต่ว่าแฟนคลับมายืนดูเรานั่งยืนหล่อๆมันจะมีอะไรวะ
อ่า
คือคนหล่อกว่าเรามันก็มีเยอะแยะถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วก็แบบอะไรที่เราสามารถ enjoy กับแฟนคลับได้แล้วก็อยากทำนั่นแหละกลายเป็นติดเป็นนิสัยไปเลย
อ่า
ครับผม
ต้องเรียนการแสดงเพิ่มไหมครับหลงเพราะว่าเรื่องนี้มันจะต้องแบบ keep character ที่มันเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นด้วย
ใช่ครับเรียนเพิ่มแน่นอนครับผมเพราะว่าการแสดงของหลงก็ยังไม่ถึงในระดับที่ดีมากขนาดนั้นครับผมก็ต้องพัฒนากันต่อไปครับ
อืม
ก็ค่อนข้างปรับใหม่หมดเลยนะจากอะไรที่เราเคยเรียนมาแล้วก็ลบทิ้งให้หมดเลยแล้วก็เริ่มต้นเรียนใหม่กับแฟรงค์ครับผมเพื่อให้มัน
ครับ
smooth ไปด้วยกันได้ในเรื่องนี้
ตอนนี้ทุกอย่างเริ่มเข้าที่หมดยังเลย
อ่า
ประมาณ
ผมว่าประมาณ 70%แล้ว
70-80%ครับ
ตอนเนี้ยคือนักแสดงทุกคนก็ค่อนข้างพร้อมมากๆแล้ว เพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยเราจะเปิดกล้องกันแล้วฮะ
ใช่ครับผม
อ่านบท
ร่างกายจะต้องฟิตไหมฮะหุ่นเหินต่าง
โอ้ก็เรื่องนี้ก็อย่างว่านะครับถ่ายเสร็จก็ปอดชื้นนะฮะ
ทำไม
ๆเออ
ไม่ได้ใส่เสื้อเลยฮะ
อ่ะ อ้าวจริงเหรอ
ก็ด้วยความเป็นแวมไพร์อะไรหรือเปล่าของคุณอะ
อืม ฮะ
แวมไพร์ต้องโชว์เยอะหน่อยปะ
แวมไพร์ไม่ต้องถอดเสื้อแวมไพร์ที่ไหนก็ถอดเสื้อ
แวมไพร์บ้าพลังไงฉีกเสื้อปึ้ง
เออ
ไม่มีหรอกไม่มีไม่มี
แต่คุณหลงโชว์แน่นอน
ครับผม
แต่เรื่องนี้เนี่ย
ไม่แน่ครับไม่แน่อาจจะแบบไม่โชว์
<laughs>
ก็เมื่อกี้คุณบอกว่า
ก็ได้
คุณบอก
ปอดชื้นเลย
อาจจะไม่หมายถึงแฟรงก์ก็ได้
อืม อ๋อ
แต่
เออ
เหรอ
แฟนบอกว่าไม่ได้ถอดนะ
เออมัน นี่แหละ
อาจจะกักหรือเปล่า
กักกัก
ไม่อยาก
ไม่ค้างอ่านบทก็ไม่เห็นมีเลย
เดี๋ยวผมบีบพุ่มกลับให้
อ่าโอเคโอเค
เออ แฟนๆคาดหวังในเรื่องของฉาก NC ฉากเลิฟซีนของแวมไพร์มันจะต้องเป็นยังไงอะคุณ
ครับผม
อ่า คือตอนแรกเนี่ยที่ผมอ่านบทเลยภาพในหัวของผมคือ Twilight เลยถาฉาก
เออ้
love scene นะมันต้องเป็นแบบด้วยความที่มันเป็นแฟนตาซีนะครับก็คือมันจะมีความรุนแรงแล้วก็มีความที่มีความแรงเยอะแวมไพร์เขาก็จะมีความแรงเยอะมีความเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับก็นึกถึง
อืม
Twilight เลยที่อ่านบท ครับ
เยอะไหม คิดว่าเรื่องเยอะเรื่องนี้เยอะกว่าเรื่องอื่นไหม
อะไรนะครับ เรื่องนี้
เยอะไหม
เยอะกว่า
เยอะกว่ามั้ง
เยอะกว่า
ที่ผ่านมา
เยอะกว่า
เยอะกว่าที่ผ่านมาอีกเหรอ
เพราะว่าเยอะกว่าแต่ว่าอาจจะตัดไปใช้แค่บางส่วนแหละครับเราก็อาจเล่นเผื่อๆไว้แหละนะ
อ่า
ลุ้นไหมว่าหน้างานผู้กำกับเขาจะแบบว่า
เล่นเผื่อ มีนอกวงนอกบทให้เราอะ
เออสั่งนอกบทนิดนึงเดี๋ยว
ต้องลุ้นเนี่ยแหละพี่แน่นอนอยู่แล้วคนเนี้ยพี่ประเด็จคือแน่นอนอ่ะ
เรานอกเอง คือทุกเรื่องเรานอกเองใช่ไหม
ครับ
คือทุกเรื่องเรามีนอกบทเองตลอด
มันเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นครับ เราก็ไม่ได้นอกบทจนแบบว่าพยายามยัด มากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคุยกันว่าถ้าบทเนี้ย ถ้ามันไปต่อได้อะเราก็ไปต่อนะอะไรเงี้ยแล้วก็โอเคทั้งสองฝ่ายต่างโอเคครับผมมันก็ไม่มี
อืม
ใช่ฮะแต่
ปัญหาอะไร
แสดงว่าคู่เราอาจจะมีการขายไอเดียให้กับผู้กำกับด้วย
ว่า ครับ
โอ้มีครับมีครับ
มี
อืม
คือเรื่องนี้เนี่ยเขามีคนที่ มีผู้เชี่ยวชาญเลยดีกว่าเรียกว่าได้ว่าเป็นacting coach ที่มาโค้ชในด้านนี้เลยด้านในการฉากเลิฟซีนโดยเฉพาะเลยรับรองว่าทุกคนจะได้เห็นสิ่งใหม่ๆเห็นภาพใหม่ๆที่ทุกคนไม่เคยเห็นแน่นอนครับ
ดูด้านเฉพาะ ครับเลิฟซีนใช่ครับ ครับผม
อ่ะคาดหวังกับกระแสยังไงบ้างครับในครั้งนี้ของพวกเราสองคน
กระแสเหรอครับเราก็อยากให้เป็นที่รู้จัก ให้ทุกคนได้มากขึ้นแหละให้เราสองคนให้รู้จักมากขึ้นครับผมก็อยากให้ทุกคนยังอยากรักตัวละครทั้งแพทริกทั้งภูมิและเพียวของแฟรงค์ด้วยครับผม
ครับ ครับผม
เราก็คาดหวังกันนะ
ก็ ฮะ คือถามว่าคาด <laughs> มันก็คาดหวังเลยครับคาดหวังทุกเรื่องที่เล่นมาแหละก็อยากให้ทุกคนเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยสนุกไปกับมันแค่นั้นเลยครับ
พร้อมรับมือในทุกๆกระแสที่จะเกิดขึ้นใช่ไหมครับพวกเรา
มันมีแน่นอนอยู่แล้วครับ
เจอมา
ครับ
ผม
<laughs> เออ
ทุกเรื่องครับมีแน่นอนอยู่แล้ว
ครับ
ก็ทำอะไรไม่ได้อะ
คือผมว่าถ้ามีคนไม่ชอบเนี่ยก็ต้องมีคนชอบบ้างแหละแต่อยากให้ทุกคนนะครับลองเปิดใจดูก่อนนะครับซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็จะมีความ comedy นะครับแล้วก็จะมีความ แฟนตาซีครับคือผมรับรองได้เลยว่าถ้าทุกคนกดเข้ามาดูเนี่ย
ครับผม
จะมีแต่ความสุขอย่างแน่นอนครับ
ได้ครับก็อย่างที่พี่พีพีเขาบอกไว้แหละครับผม
ฮะ
ไม่ชอบตรงไหนอะไรไหนก็บอกได้ครับไม่ชอบตรงไหนติตรงไหนก็บอกได้ก็อย่าไม่ชอบเยอะฮะก็ชอบบ้างอะไรบ้างก็ได้
อ่า
<laughs> อย่างที่พี่พีพีเขาบอก
จะได้ดูกันตอนไหน
ครับผมก็ประมาณกลางปีหน้าครับ
ครับผม กลางปีหน้าได้ดูแน่นอน
อ่ะฝากแฟนๆหน่อยค่ะ
ครับฝากด้วย
ครับผมก็ เราสองคนก็ยังเต็มที่กับทุกๆผลงานที่เราร่วมมือ ร่วมแรงด้วยกันครับผมแล้วก็พี่ทุกคนเลยนักแสดงผู้กำกับทุกคนเต็มที่มากกับเรื่องนี้ครับผม
ใช่ใช่ครับ
ก็ฝากไว้ด้วยครับ OMG Vampire Vampire Wild Dare นะครับเจอกันกลางปีหน้าครับ
ครับผมเจอกันครับทางช่อง Workpoint กด
ทางช่อง
23 นะครับไว้เจอกันครับ
ใช่ครับเจอกันครับ
โอเคครับ
บ๊ายบาย
พี่ขอภาพนิ่งกล้องนี้
ได้ครับ
ฟังลม แป้งลงหนึ่งสองสาม เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับพี่ มา
อันนี้รูปใช่ไหมครับ
เออ ลืมละ ถ้าเราลืมอะไรไปวะ
เปลี่ยนท่าหน่อย
เพราะตอนแรกจะเข้า ไม่เป็นไร
ไม่เข้าแล้วเหรอ เอา
จะเอาปะ
เอาเลยไหม